สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์รุ่น D ศูนย์ เก้า T จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง สี จะมีสีดำและสีน้ำตาล สินค้าจะเป็นลำโพงไม้ทนทานมากๆเลยนะคะ เป็นลำโพง HI-FI สองจุดศูนย์ รองรับอุปกรณ์หลากหลาย เช่นแล็ปท็อป เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ โทรศัพท์มือถือและประเภทอื่นๆ กำลังวัตต์จะอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์คูณสอง ดีไซน์สุดเก๋สามารถทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆของลูกค้าได้เลยนะคะ เวลาลูกค้าจะใช้งานนะคะ ลูกค้าเสียบสาย USB และสาย AUX พร้อมกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่ปรับเสียงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปปรับที่คอมพิวเตอร์เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงเต็มกำลังกับเสียงเบสหนักแน่นมากๆเลยนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดจัดวางง่ายเข้ากับทุกการตกแต่งเลยค่ะ ขนาดของสินค้านะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าคูณเก้าสิบห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร สินค้าเหมาะมากๆที่จะอยู่บนโต๊ะของคุณลูกค้านะคะ คุณสมบัติครบครันมากๆเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ